ยโอ้โห แต่ละรุ่นสวยมากวันนี้นะคะ รถไฟฟ้าจากดีพอมงคลอุบลราชธานี เล็งรุ่นไหนเอาไว้สีไหนเอาไว้ สอบถามที่ปรึกษาการขายของเราได้เลย ที่ปรึกษาการขายบอกว่าพร้อมมากนะคะ เพราะว่าโชว์รูมเปิดอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้วันแรกเลยทีเดียวค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ เชิญทุกท่านยืนบริเวณด้านหน้ารถก่อนนะคะ เชิญเลยค่ะ เจ้าของรถทุกท่านเลย ทั้งสี่คันเลยนะคะ สี่คันเลยค่ะ ประจำการที่หน้ารถได้เลย วันนี้ทุกรุ่นน่าสนใจมากๆ แล้วก็ขอให้รถทุกคันเป็นรถที่ขนเงินขนทอง เฮงเฮงปังปังรวยรวยด้วยนะคะ ขับขี่ปลอดภัย ทุกๆคันเลยทีเดียวค่ะ อีกหนึ่งท่านค่ะ อีกหนึ่งท่านค่ะ รถคันแรกของเราอยู่ไหนเอ่ย เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเคาน์ดาวน์พร้อมกัน เอาฤกษ์เอาชัยกันนิดนึงนะคะ เราจะมาร่วมกันฉลองให้กับรถใหม่ป้ายแดงค่ะ จากดีพอมงคลอุบลราชธานี เราจะทำการปล่อยรถพร้อมกันทั้งสี่คันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะเคาน์ดาวน์แล้วนะคะ วันนี้เราจะเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เลย เพราะว่าเป็นวันสำคัญจากดีพอมงคลอุบลราชธานีค่ะ โอเค พร้อมแล้วเขาดาวไปพร้อมกันค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ เย้ เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ขอให้รถจากดีพอเป็นรถขนเงินขนทอง เป็นรถที่ขับขี่แล้วร่ำรวย เฮงเฮงปังปังนี่เราสามารถเล็งจากป้ายแดงที่เราเห็นได้เลยนะคะเอ่อนะคะ เป็นเศรษฐีทั้งคนขับแล้วก็ผู้ร่วมยินดี ขอบคุณค่ะ กับลูกค้าทุกท่านเลยที่เลือกดีพอของเรานะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ เชิญทุกท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลยขอบคุณค่ะ นี่ก็คือลูกค้าในวัน Grand Opening กับ Deepal มงคลอุบลราชธานีค่ะ ถือว่า น่ายินดีมาก ๆ เพราะเป็นการออกรถและรับรถนะคะในวัน Grand Opening Deepal มงคลอุบลราชธานีเลยทีเดียวค่ะ เชิญทุกท่านพักผ่อนได้เลยนะคะ ประชาสัมพันธ์แขกผู้มีเกียรติทุกท่านถ้าพร้อมแล้ว standby ค่ะ ด้านหน้าเวทีได้เลยตอนนี้อีกสักครู่เราจะเริ่มแล้ว
ใช่แล้วค่ะ เมื่อสักครู่นี้ตกใจเลยนะคะ รู้สึกว่าร่วม
หายไปไหนมา
ร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าของรถยนต์ดีพอนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่เลือกนะคะดีพอมงคลอุบลราชธานีไปไว้ใช้ เพราะนี่คือรถพลังงานสะอาดจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่เปิ้ลก็เลือกดีพอเหมือนกัน
ค่ะ
เมื่อเมื่อสักครู่ที่เงียบไปคือไปรับรถนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะนะคะก็ขอร่วมแสดงความยินดีนะคะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพประวัติศาสตร์เลยนะคะจากเฮียไม้นะคะที่เป็นผู้ดูแลนะคะจะเป็นอีกเจนหนึ่งนะคะที่จะมาดูแลดีพอมงคลอุบลราชธานีนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นผู้บริหารหนุ่มไฟแรงนะคะ ที่เดี๋ยวเราจะได้ฟังวิสัยทัศน์ของเฮียไมค์ด้านบนเวทีด้วยอีกสักครู่ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ บรรยากาศฝั่งด้านการร่วมแสดงความยินดีนะคะในการมอบช่อดอกไม้นะคะก็ยังคงอบอุ่นนะคะ ในนาม ในนามกิจเจริญ ในนามกิจเจริญค่ะต้อนรับนะคะเฮียวิทย์และก็ซอเอนะคะอ๋อท่านคะ ค่ะท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบสอง